หวานเจี๊ยบ ผู้สาวอยู่จังหวัดใดครับ
อุดรค่ะ
อ๋อบอกบาเห็นพังหมอลำอะนะ
อ๋อ
อุดรเบิดสองเลยเหรอ
โอ้มักจ้ะมักฟังหมอลำ
เป็นคนจังหวัดไหนเจ้านะ
หนองคายจ้า
อ๋อ คนกรุงเทพเขาบ่ฟังเด้
ไม่อยากคนกรุงเทพที่บ่ฟัง
ฟังด้วยกันบ่
โอ้ยฟังหมดละ เป็นคนไทยได้จ้ะ
มุกดาหารข่อยก็ได้ไกลๆเจ้านะ เขาหูบล่มนะทุกคน ตอนเย็นก็จะมีเล่นไฟโชว์ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราไปดูเขาเล่นโชว์ไฟกันครับผม ร้านนี้ น่าสน เนี่ยเห็นแต่พี่จองกับคันแลนไปถ่ายมาแล้วไปเจอหมาจรจัดเนี่ยบักแบงก็เจอเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมมัน นี่คือบรรยากาศตอนค่ำนะครับผมบอกเลยว่าตอนมาตอนเที่ยงแม่งโคตรร้อนดูหนังค่อยหนังลอกครับทุกคน เดี๋ยว เราจะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดกลับมาใหม่ เป็นอะไรครับผม
หอมเจียวหรือเปล่า
หอยนางรม ยำ
พี่ไม่มีหอมเจียวเหรอ
กระเทียมเจียวไม่ใช่เหรอ
มันคือหอมเจียวกระเทียมเจียวเนี่ย
เพื่อนคนไทยนะครับวันนี้จัดไป
ภาษาเกาหลีเหรอเดี๋ยวเพื่อนฟังไม่รู้เรื่อง
ดูรีวิวใน TikTok จ้า ปีกไก่แล้วก็ยำหอยนางรมแล้วก็อันนี้ต้มยำอะไรครับผม
ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้งครับ
แบ่งพอไหม อยากฟังเพลงไทย ร้องเพลงให้กูฟังนะ
มาเจอเพื่อนคนไทยนะครับผม กินน้ำผลไม้
ไปเลย อยู่หาด
ถือกล่องถือกล่อง
วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวแอปโอมิ
มีพ่อมีซ่า
เอ้ย เอซ่าค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะพาไปเดินชม แมกกะพรุนค่ะ
ไม่เป็นยูทูบเบอร์กับเขาหน่อย
เอ๊ะเป็นยูทูบเบอร์กูดิเพี้ยน
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว เกาะล้านค่ะ
โอเคค่ะเป็นรีวิวหมาก่อนค่ะอันดับแรก
นะคะหมาก็เยอะมาก
หมา
ตูดหมาก็ <laughs> ตูดหมาไม่แดงเลยนะคะ
ต่อไปนะคะไปถ่าย เขาเรียกว่าถ่ายอะไรนะ
ร่มค่ะรีวิวร่มอ๋ออันนี้เป็นดนตรีสดนะคะ
เอารีวิวต่อ
แล้วก็ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว ที่นั่งนะคะ ใช่ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวที่นั่งนะคะ ก็มีให้นั่งหลายแบบค่ะแล้วแต่อัธยาศัยการเลือก
สวัสดีครับผม
เอาแย่งทำไม
แจ็คแมคโครครับ
แจ็คแมคโคร
แจ็คแมคโครเย่แจ็คแมคโครเย่ วันนี้ครับพวกเรามาทริปหนึ่งวันที่เกาะล้านด้วยงบ5 บาท
อย่าไปฟังมันค่ะมันขี้โม้ พูดจีว่ามันขี้โม้
นอนนอกห้อง
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ สวยมาก
เช้าแล้วนะครับเราจะเดินทางกลับททมนะครับตอนแรกว่าจะ ไปเที่ยวแถวพัทยาไปดื่มต่อแต่ไม่ไหวครับเหนื่อย ผมว่าถ้าจะดื่มผมไปดื่มที่บ้าน กับเพื่อนดีกว่าอยู่นี่ผมไม่มีเพื่อนดื่มเลย การมาเที่ยวเกาะนี่อย่ามาคนเดียวเด็ดขาดครับบอกเลย เหมือนเอาตัวเองมายำครับเหมือนเกาะล้านนี่สามารถขี่มอไซค์ไปทั่วเกาะได้ใช่ไหมครับขนาดผมไปยอดเขาผมยังเจอคนเขาไปพอดรักกันครับบนยอดเขาโอ้ยผมก็เลยนึกในใจ เอามีดมาแทงกูเถอะผมว่างี้บอกเลยว่าการมาเที่ยวเกาะนี้ต้องมากับแฟนครับทุกคนมาสร้างความทรงจำ ไม่มาอีกแล้วครับสัญญากับตัวเองแล้วว่าวันไหนมีแฟน ถึงจะมาใหม่ครับมันเกาะล้านนี่ทะเลสะอาดมากนะครับน่าเล่นมากถ้าใครจะมาเล่นน้ำนะครับโอเคครับเราจะออกไปหากินข้าวแล้วก็กลับบ้านกันครับ ออกมาข้างนอกปุ๊บร้อนปั๊บเลยครับโอ้โห ไปหาอะไรกินแล้วก็กลับกันครับผม โกโก้ ผัดปูมาแล้วครับเหลือแต่เทปทะเลรวมนะครับ ซีฟู้ดสดๆมาเลยครับ ไงแห้งครับพี่น้อง ต้องดู นี่เนาะนี่เนาะ นัวนัว อืม แซ่บ กินปลาก่อน เนื้อล่ะ อีกขาหนึ่ง อีกขาหนึ่ง เห็นเลย พี่น้อง อันนี้เอาเป็นว่า จบการรีวิวนะครับ กินข้าวเรียบร้อย จะหาเรือกลับนะทุกคน ไม่รู้ว่าตรงนี้ขึ้นเรือได้หรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีท่าเรืออยู่นู่นนะ แต่ผมว่าไม่อยากไปท่าเรือนะ เพราะว่าถ้าเราจะกลับเลยตรงนี้ได้ไหม ไปลองถามเขาดูดีกว่านะ เมื่อวานขึ้นเรือตรงนู้นนะครับ เราก็จะลองไปตรงนู้นดู เพราะตามจริงเขามาส่งคนอยู่แล้ว เขาต้องเอาคนกลับไป เรียกว่าร้อนมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปถามเขาว่าขอกลับด้วยได้ไหมครับ ผมไม่อยากไปนู่นครับ มันไกลครับนู่น ไม่รู้ว่าจะมีเรือให้ผมกลับหรือเปล่าครับ โอ้ แก๊งนี้เขาใช้กล้องโคตรใหญ่นะครับ แก๊งนี้ ไม่รู้ว่าจะมีเรือให้เรากลับเปล่า โอ้ หลวงปู่ทวด มึงก็ดูกันว่าเราจะมีเรือเข้าฝั่งไหม เข้าพัทยาครับผม จะขึ้นลำนี้ดู หอย โอ้ สวยมากเลยเนี่ย มันเป็นว่ามีเรือแต่เขาไม่ให้เรากลับด้วยนะทุกคน <laughs> เราต้องไปขึ้นอยู่ท่าใหญ่นะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับผม แต่เรือมันก็เข้าฝั่งอยู่แล้ว ทำไมมันกลับไม่ได้ครับ ไม่เข้าใจ ยอมแพ้ครับทุกคน ยอมแพ้ เดี๋ยวนั่งวินไปนู่น ท่าเรือนู่น ภารกิจหาทางกลับบ้าน <laughs> เขาคงจะแบบอะไรไม่รู้ ขอกลับด้วยก็ไม่ได้ทุกคน จ่ายตังค์อยู่ กลับด้วยก็ ร้อนมากครับ แวะกินน้ำส้มปั่นก่อน ค่อยกลับ ไม่ไหว จะรอเรือตรงนู้นนานมาก เกือบตุย เย็น อำลาเกาะล้าน โกโก้ พอแล้วทุกคน กลับบ้าน ไปหาเฮ็ดนาก่อน <laughs> ฮ้อนว่าหยังดอก โอ้ ไอเราก็ว่าจะไปขึ้นตรงนู้น เขาไม่ให้ขึ้น <laughs> แล้วทุกคนใครมาก็จองไปกลับก็ได้นะ ง่ายดี หรือไม่ก็มาขึ้นตรงนี้นะครับ ท่าเรือ เดี๋ยวเรานั่งเรือนี้กลับนะทุกคน เราเจอลำนี้เลยนี่ ลงเรือกันครับผม โกโก้ เรืออันนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วครับ คนเต็มเรือสวยงาม เต็มเรือ ฝาก็มีนะครับฝรั่งฝรั่งอะไร
ใส่กระเป๋าไว้
มุ่งหน้าสู่พัทยานะครับ โกโก้ สวนทางกัน นี่ใครอยากมาเร็วๆนะครับสปีดโบ๊ทไปเลยจ้า ช่ำๆ
เขาไปเนาะ
โอ้ข้าวเดียวหอดได้สปีดโบ๊ท
เอาเผ็ดที่พ่อให้แหลกเขาตำ เอาไปเกาะเสม็ดเที่ยวเสม็ดซื่อๆก็ไปสวนดอกไม้
ร้อน <laughs> ตอนนั่งมาร้อน แปลกมากจะถึงฝั่งค่อยเย็นนะทุกคน โอ้จวดจวดได้ เรียบร้อยครับผม นี่ครับผมชอบตรงนี้มาก เราถ่ายไว้ดีกว่าไว้มีแฟนเดี๋ยวกลับมาใหม่อันนี้อำลาก่อน ทนแรงต้านทานของคนรักกันไม่ไหวนะครับ คนโสดขอกลับไป หาแฟนก่อนนะครับผม โอ้ผู้สาวจีนสวยมากเลย ถึงฝั่งกันนะครับทุกคน กำลังจะหาวิธีกลับบ้านนะครับทุกคนแต่ว่าจะไปหาน้ำเย็นกินก่อนโอ้ร้อนร้อนจริงๆนะ ใครขาวๆมาวันเดียวดำแน่นอนนะครับใครจะมาเที่ยวก็ คิดดีๆนะครับผม ดูเขียนผมครับ นี่เราก็มานั่งรอรถตู้นะครับ ซึ่งเราซื้อตั๋วไปแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้รถมันเต็มแล้ว รอบต่อไปเป็นของเรานะครับ คือนี่นะครับ ถ้าใครจะกลับแบบไหนก็หาดูเอานะครับ ผมก็ไม่รู้ ผมเห็นป้ายเขาเขียนไว้ตรงนี้ครับ